สวัสดีครับ โลกธุรกิจในทุกวันนี้การกำหนดกลยุทธ์การแข่งขันและการสร้างความได้เปรียบในเชิงธุรกิจทั้งในระดับผู้ประกอบการและภาคเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเข้มแข็งได้นั้นปัจจัยสำคัญที่ถือเป็นการขับเคลื่อนและช่วยผู้ประกอบการภาคเอกชนเกิดความเข้มแข็งในการลงทุนนั่นก็คือต้นทุนด้านพลังงานครับที่นับเป็นหัวใจหลักในการบริหารเพราะหากควบคุมต้นทุนด้านพลังงานได้ก็จะช่วยธุรกิจขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคงและมีกำไรมากขึ้นครับเรามาทำความรู้จักกับกลุ่มธุรกิจด้านพลังงานทดแทนที่ประสบความสำเร็จมีแนวคิดวิธีคิดและมุมมองการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกระบวนการผลิตทั้งสี่บริษัทกันก่อนเลยครับ บริษัทประพบเป็นผู้นำในการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพให้บริการด้านพลังงานทดแทนและบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมครับวิธีการก็คือรับน้ำเสียจากโรงงานต้นทางแล้วนำมาบำบัดด้วยเทคโนโลยีชีวภาพแบบไม่ใช้อากาศผลิตเป็นแก๊สชีวภาพครับแล้วก็ส่งกลับไปขายกับโรงงานต้นทางเพื่อนำไปใช้ในกระบวนการผลิตของโรงงาน
เราคิดว่าทุกอย่างนั้น มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วคือธรรมชาติคือสุดยอดเทคโนโลยีเราเลียนแบบธรรมชาติเท่าที่เราสามารถจะเข้าใจได้
จุดเริ่มต้นของประพบ Renewable เนี่ยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจทางด้านพลังงานทดแทนเนี่ยเราเริ่มต้นอย่างไรครับ
เดิมทีเดียวเราอยู่ในธุรกิจทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับคือการบำบัดน้ำเสียให้โรงงานอุตสาหกรรมแต่การบำบัดหรือการจัดการของเสียโรงงานอุตสาหกรรมสมัยก่อนนั้นส่วนใหญ่มัน
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งสิ้นถ้าเราต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายของการจัดการน้ำเสียนั้น หรือของเสียของอุตสาหกรรมทางที่ดีที่สุดที่เราควรทำได้นะครับก็คือเรื่องเปลี่ยนของเสียนั้นให้เป็นวัตถุดิบในการผลิตพลังงาน
ครับ
ทดแทนเพื่อนำไปใช้ ด้านการ ใช้พลังงานของโรงงาน
ขั้นตอนที่จะได้ก๊าซชีวภาพออกมาเป็นพลังงานที่จะไปขายกับการไฟฟ้าเองรวมถึงภาคเอกชนหรือว่าโรงงานนั้นที่จะป้อนกลับไปใช้พลังงานเนี่ยนะครับเรามีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างครับสำหรับ วัตถุดิบที่ได้มา
วัตถุดิบก็คือของเสีย
ครับ
ของจากที่เกิดจากการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียหรือกากของเสียที่เป็นของแข็งก็ได้นะครับ
ครับ
เราก็จะนำ น้ำเสียหรือหรือของเสียพวกนี้ มาหมักร่วมกับแบคทีเรีย
ครับ
หลายชนิดนะครับ แบคทีเรียก็จะใช้สารอินทรีย์ที่อยู่ใน ของเสียนั้นผลิตแก๊สชีวภาพแก๊สแก๊สชีวภาพที่ที่เกิดขึ้นในขั้นตอนแรกนั้นก็ยังมีสิ่งเจือปน
ครับ
ที่เป็นสารที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องจักรของโรงงานได้เช่นพวกแก๊สไข่เน่านะครับพวกความชื้นที่ติดมาเพราะฉะนั้นเราก็จะมีขั้นตอนจัดการสารเจือปนพวกนี้เมื่อเรา ทำความสะอาดแก๊สแล้วแก๊สนั้นก็จะสามารถเอาไปใช้ในการผลิต พลังงานความร้อนได้นะครับที่หม้อ
ครับ
น้ำของโรงงานอุตสาหกรรมหรือไปผลิตไฟฟ้าโดยเครื่อง generator
ครับ
ไฟฟ้าที่ได้นั้นโรงงานอุตสาหกรรมสามารถใช้เองได้นะครับส่วนที่เหลือก็ขายให้การไฟฟ้าภูมิภาคไป
ครับ ถ้าพูดถึงหน่วยงานของภาครัฐกันบ้างครับ การทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานของเราเอง ประภพ Renewable กับหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
เราได้รับการสนับสนุนนะครับจากกระทรวงพลังงาน
ครับ
ให้เงินกู้ดอกเบี้ยถูก
ครับ
ผ่านทางธนาคารอีกส่วนหนึ่งที่เราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐก็คือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
ครับ
นะครับอันนั้นก็จะให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีเพื่อช่วยให้กิจการพลังงานทดแทนซึ่งมีต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับปัจจุบันนี้มันสามารถที่จะดำเนินธุรกิจไปได้ให้เป็นธุรกิจที่สามารถมีกำไรได้
ครับ สำหรับประภพ Renewable เองนะครับผม อนาคตต่อไปมุมมองต่อไปที่เราจะก้าวเดินไปนี้เป็นอย่างไรบ้าง จะไปในทิศทางไหนครับ
คิดว่าเราก็จะเข้าไปลงทุนในพลังงานทดแทนทางด้านอื่นๆที่มีวัตถุดิบที่ดีในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิตพลังงานทดแทนจาก
ครับ
ขยะชุมชน
ครับ
จากแสงแดดหรือจากลม
ครับ
นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสร้างวัตถุดิบได้เองธุรกิจนั้นก็จะมีความมั่นคง
ครับ
นะครับและก็ยั่งยืนลดการพึ่งพาคนอื่นลงมาก
ครับ